ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ล่มพี่น้องผมห่มผ้าหนาหนาคันบ่จำเป็นบ่ต้องออกจากนอกบ้านพี่น้องบ่าวมีบอกได้เลยล่ม ล่มแล้วก็หนาวพร้อม ถึงสิบ่มีหมอกแต่ว่ามันสิเย็น เอาเฮาไป ลุย ไปหาซันโวหนูกันไปวื้อกับโพกใส่หนูกันตอนตีสามกว่าประมาณตีสามครึ่งพี่น้องผมตอนนี้เพราะว่าบ่าวมีโพสต์ลง เฟซบุ๊ก กับตีสามสิบสามนาที ไปไม้ไม้กันไม้ที่เฮาได้องได้อ้อยไว้ ก็เชื่อว่า หลายหมองอยู่กันนาสิเห็นจักตัวอยู่ดอกพี่น้อง ถ้าบ่เห็นอีหลีเฮาก็ ไปยิงปลามาต้ม ไอ้บ่แม่นไปวื้อกับพวกอ่า ลงไอ้น้ำใส่ปลามาต้มเนาะพี่น้องเนาะ ไปวื้อกับพวกไปสั้นวัวกับพวกกันพี่น้องผมเอาส่วนไม้ไม้นั่นกะ สีดีสีใดกะจังรุ่นกันที่สำคัญ บ่าวมีมีนี่ จากนายา เอามาให้ ก็คิดว่ามันต้องได้ผลแหละครับพี่น้องผม ถ้ากองเขาบ่เห็นหนู เฮาสิใส่ อ่ามาตรการสุดท้าย จัดการมัน ไปลุยกันเลยพี่น้องผมไปเสียงสนุกว่ากับม่วนม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างรวดเร็วพี่น้องผม ใบไม้ปลิวเวินเวิน <coughs> ขี้มูกไหลเลยบ้ามีก็ได้ มองที่ได้ยากที่สุด เกือบสามเดือนแล้วพี่น้อง สามเดือนแล้วที่เขาบ่ได้ตัวนี้ ถ้าได้มื้อนี้นี่ก็ถือว่าฝูงแห้งบ้ามีสี สีจังไดดีล่ะ บอกบ่ออกเอาไปลุยกัน แล้วก็ขอบอกพี่น้องด้วยครับเด้อตัวนี้บ้ามีสีอาจสิกดอัดคลิปบ่ทัน ก็ซึ่งจออาจ ก็ซึ่งคือสิวือกับพวกเลยล่ะก็เข้าไปเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นโอกาสพอก็ได้คันมันสิมามั่วกดอัดอัดอยู่นั่นเป็นไปบ่ได้สิสิวือกับพวกใส่มันทันเนาะพี่น้องเนาะ เอา แข็งพี่น้องผม ขวดขวดอ่าขี้ดินขึ้นมาถมกองเขา ขวดขี้ดินขึ้นมาถมกองเขาแล้วก็ถึงสองกองจ่อขึ้นทางใต้กินทางเทิง บ่มีวิธีใดอีกแล้ว โอ้ยสุดยอดสุดยอดหนูตัวนี้ เอาต้องหาวิธีเอาเกินใดครับ ก่อนอื่นหนีก่อนจังกลับมา โอ้โห ไปไม้ไหมพี่น้องผม ไม้ไหมไม้ไหม เอา เขาทางไหน เขานี่บ่ เอาคือเป็นแนวนี้ เอา เดี๋ยวขออนุญาตมางก่อนครับ ไม้ไหมพี่น้องไม้ไหม บ่เขาบ่เขาห้ำเลย อืม เห็นตัวยิงบ่ทันพี่น้อง <laughs> คือแฉะแท้ขนาดไม้ไหมไหม แสดงว่ามีคนมากวนเด้นี่ โอ้ยตาย ไปนี่นี่พี่น้อง เฮ้ยพี่น้องผมบ้ามีว่า อ่า ได้ยิงปลาไปป่นไปต้มแล้วพี่น้อง ไอ้ได้วื้อกับพวกใส่ปลา เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะเป็นตา บ่ได้หยัง เห็นตัวเดียวมันแฉะ เบิดคืนเห็นหนูตัวเดียวครับ เอา แล้วว่ามีสิพาไปสั่นตอกเอ่ออยู่หน้าตาแดงทางลุ่มเนาะครับเนาะเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด มันก็อดบ่ได้ คันบ่ได้กดอัดวิดีโอกะ บ่อยากเวอร์กับพวกนี่แหละ คันใส่บึ้มแล้วก็แล้วโอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่มันยากมันเย็น ไป ไม้นี่ก็ได้ตัวยากยากเห็นแตะก่อนขี่ ยากไปเรื่อยพี่น้องผมว่ามันหาง่ายเด้อครับหนูหายาก เป็นจังไดล่ะพี่น้องผม อยู่บ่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 อุ้ยดินตับๆเลยพี่น้อง ดินตับๆเลย เอา เอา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  เดี๋ยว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  ไปอยู่บ่ไปอยู่บ่ อย่าฝ่าไปอย่าฝ่าไป เออ อย่าฝ่าไป บักหำโปงพี่น้องผม บักหำโปงเนาะครับเนาะ ได้ตัวพี่น้องผม ได้ตัวเลยครับเด้อ เปียกมูดยูด เปียกน้ำมูดยูด ครับผม จัดไป มาที่นี่กะ เอา ปลาไปต้มพี่น้องผม จัดไป ไปพี่น้องผมในเมื่อหนูใหญ่บ่เขาเนาะพี่น้องเนาะในเมื่อหนูใหญ่บ่เขาเฮาก็จำเป็นละ ตัวใดเขาเอาตัวนั้นบักหำโป่งเขาก็เอาบักหำโป่งพี่น้องผม ไป ไปเอาปลาไปต้มบาดนี่ กับบ่าวมีสิพาไปสั่นตอกอยู่อ่า อยู่ทางลุ่มเนาะพี่น้องเนาะเอาปลาไปต้มก่อนพี่น้องผม จัดไป บ่เห็นพี่น้องผมมื้อนี้บ่เห็นเว้ย <laughs> ไปเฮาลองไปสั่นตอกเบิ่งพี่น้องผม ไปสั่นตอกอยู่ทางลุ่มพุ่น ไปยาก แต่ว่ากะบ่เกินที่สิไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลาคำโปงตัวเดียวเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ โอ้ยบ่มีหมู่ขัวเด้นี่ ใช่ว่าสิได้ วื้อหยังง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะใช่ว่าสิได้วื้อหยังง่ายๆ คันบ่ได้ก็อย่าว่ากันพี่น้องผมได้ยิงบักอาได้วื้อกระโพกเสบักคำโปงตัวเดียว ตั้งแต่ตีสามเพิง จนปานนี้ตีห้ากว่าสิหกโมงแล้ว กะ ได้ซ้ำที่เห็น ว่าสิไปวื้อกับพวกใส่ปลาเอาไปป่นเอาไปต้มกะหนาว คือว่าพี่น้องผมอากาศมันหนาว อากาศมันหนาวบาดนี้มันกะบ่มีหยังอยากออกมาดอก หนูก็เห็นตัวหนึ่งมันแฉะ ก็เลยว่าสิเอากลับไปใส่สิไปแจ้งใดยังว่ากันพี่น้องผมอ้าวไป ถ้าบ่ได้หยังก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อย่างอีกจักสิบนาทีก่อน อ้าวครับพี่น้องผม เขาก็ตีหากลัวทอนนี่นี่ ครับผมเขาก็ตีหากลัว แต่ว่า บ้ามี พอแล้ว เพราะว่า กองเขากระเบิด เงียเบิดนะเพราะเป็นตะวนไปหามันอีก หนูก็ไพ่เป็นหนูที่ได้ยากพี่น้องผมได้ยากยากเด้อว่ามีบอกตรงๆทรมานโตอยู่ไอ้กอไผ่นี่ก็สิได้ไปแต่งไม้มันขวดลงหุ่มอีกแล้วมันขวดลงลุมเราจ่อขึ้นมาเอากองเขาลงไป ก็สิเอา กับดักด้วยเหยื่อใบไปดักเบิ่ง เหยื่อรับรองมีที่เด็ดแน่นอนมื้อนี้แล้วก็ จังว่าการที่เป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมทุกการบอกต่อทุกแรงกำลังใจที่ เบิ่งที่แย่งให้กันเนาะครับเนาะหากแพ้เสมอมันเสมอมันเครือเก่าพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคำปวงตัวเดียวก็อย่าว่ากันพี่น้องผมเดี๋ยวสั้นโว้ว่าสิเอาปลามาต้มก็บ่ได้ มันหนาวมันบ่ขึ้น ขอบคุณครับสวัสดีครับ